ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบดึก และฮานอย EXTRA ของมาดามยู วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด สอง กับ สี่ เจาะ สองศูนย์ สองหนึ่ง เน้น สองสาม สองหก เจาะ สี่ศูนย์ สี่หก เน้น สี่สาม และ สี่หก ชุด สาม ตัว เจ็ดสองสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ